โอเคมาครับรถสินค้าเลขที่ 666 จากพิษณุโลกและบ้านใหม่ไปทางแหลมฉบังครับ รถจาก QSY ครับ 5203 ครับ โอเคทางนี้ครับ รถสินค้าเลขที่ 666 ครับทางนี้ครับ